พี่ตรงหนูอยากได้มาม่าได้มาม่าพี่คะหนูหนูเอามาม่าอีก
น้ำจิ้มหมดเราไม่ได้แล้วนะน้ำจิ้มหมดอ่ะน้ำจิ้มหนูหมดน้ำจิ้มหนูหมดแตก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 น้ำจิ้มหมดน้ำจิ้มหมดนะ อุ้ย
พี่คะหนูอยากได้มาม่า
อุ้ยอุ้ยอยากได้มาม่าอีกแม่อยากได้มาม่าอุ้ยมาม่าของแม่นะ
feel มันต่างกันอยู่นะ
พี่คะ หนูหนูอยากได้มาม่ากับหมู หนูเอาสองอย่าง ค่ะ หนูหนู
อีโบต่อแบบว่า
หนูอยากได้มา
เราเราสู้เขาสู้
ด่าด่าในใจอยู่ ต่อไปเลย ไม่ไม่ร้องร้องเพลงร้องเพลง
มันน่ากลัวโว้ย พี่พี่ขาพี่ขาหนูพี่ขาหนูอยากได้หมู
เสียงเป็นไงพ่อ
ไอ้แกพ่ออยากได้หมู
พี่ขาพี่ขาพี่ขาหนูหนูอยากเอาหมูอีก
ยายขยับไปพ่อนั่งด้วย
อุ้ยไปนั่งตรงนู้น
ทีตรงตรงล่ะให้นั่งจังทีพ่อไล่จัง
ยายยายถ้าเป็นถ้าเป็นพี่ตรงขอนั่งนั่งตรงไหน
นั่งตรงนี้ใกล้ๆยาย
แต่พ่อไปนั่งไหนแต่พ่อไปนั่งไหน
ไปไกล
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะของพ่อ
ชั่วโมงนี้
แมนแล้ว
อีสานแมนบอ อีสานแมนบอ
แมนอยู่แมนอยู่
อีสานแมนบอ อีสานแมนบอ
ลิเวอร์พูล
เมื่อเมื่อฟังม้วนไหนวะ